ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอเพจุกตาปุญญาตาติ ตอนนี้ไปได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย เราเกิดมาทุกคน ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้สร้างสม บุญกุศลขึ้นมาแล้ว มีรูปร่างก็สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่เป็นง่อยเป็นเปี้ย ไม่เป็นใบ้เป็นบ้า พิการการต่างๆอย่างนี้นับว่าเป็นบุญของเราประการหนึ่ง บุคคลที่สร้างบาปสร้างกรรมไว้เกิดขึ้นมาก็ปากแหว่ง หูหนวกเป็นใบ้เป็นบ้าเสียจิตผิดมนุษย์ธรรมดา เดินก็ก๊อกก็แก๊กแก๊กขาแข้งก็ไม่ค่อยบริบูรณ์สมบูรณ์ต่างกันอย่างนั้นเพราะฉะนั้น จึงสมกับภาษิตยกเบื้องต้นว่าปุเพจกตปุญญาตาบุญที่สั่งสมดีแล้ว อันนี้ เราได้สั่งสมมาดีก็ได้มาเกิดในเมืองไทย พบปะพุทธศาสนา มีการได้ทำบุญบำเพ็ญทานถือศีล รักษาอุโบสถแล้วยังได้เจริญสมาธิกรรมฐาน เหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ทำยาก โลก มันเพลินอยู่กับโลกเพลินอยู่กับสงสาร ทำให้ใจนั้นวุ่นวายเดือดร้อนแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองถึงสิ่งที่เป็นภัยเป็นทุกข์ กระวนกระวายของเราเหล่านั้น ไม่ได้น้อมเข้ามาพิจารณา จึงไม่เกิดความเบื่อความหน่ายเพราะฉะนั้น อย่างการเข้ามาภาวนานี่ก็เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างมุ่งมา่ปรารถนาความสงบของใจ บางคนก็ได้สงบน้อยบางคนก็ได้สงบมาก แต่ความสงบมากความสงบน้อยนั้น เราก็ต้องสังเกตความชำนิชำนาญของใจเรา ในขณะที่เราจะภาวนาอย่างนั้นเราทำอย่างไรจึงเป็นเหตุให้ใจของเรานั้นสงบ แล้วสงบไปได้เวลานานสักปานใด นี่ก็ต้องสังเกตอย่างนี้ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำก็ทำไป ได้หรือเสียก็ไม่รู้เห็นเขาทำก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ผลประโยชน์ที่จะได้รับก็รู้สึกว่าจะ มีจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นต้องอาศัย ความใคร่ครวญพินิจพิจารณาตัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ของการปฏิบัติ บุคคลผู้ที่ มีใจอันสงบมีใจอันเยือกเย็น มองสิ่งใดก็เป็นคุณเป็นประโยชน์ เป็นโทษของใจ เรานักภาวนาก็ต้องเป็นอย่างนั้น ความฉลาดของมนุษย์แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน นกอีแอ้อย่างนี้ มีแต่ขาสองขามีปากหนึ่งอันกับมีปีกอย่างนี้ ความฉลาดของนก ที่จะหาเหยื่อมาเลี้ยงป้อนตัววันหนึ่งวันหนึ่ง มองมองดูแล้วนกอีแอ้ก็ฉลาด บินเอาปีกสองปีกนั้นบินพุบพุบพับพับพุบพับพุบพับไล่เข้าไปในป่าแล้วก็นกเหยื่อ สัตว์ทั้งหลายก็บินออกมานกอีแอ้ก็จับกิน ดูดูก็ชักกลความฉลาดของนกก็มีอยู่ที่ปีก อยู่ที่ปัญญาความคิดจะได้สัตว์มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวนี่เป็นอย่างนั้น นี่แหละเพราะฉะนั้นถึงว่าอย่างเราก็เหมือนกัน อย่างเราภาวนาอย่างนี้ว่าก็ว่าซ้ำว่าซากว่ากันอยู่อย่างนี้เอง แล้วฟังก็ไม่ค่อยเข้าใจ ฟังไม่เข้าใจนี่มันเป็นสิ่งที่ยาก หัวใจมันทึบหัวใจมันหนา หัวใจเหมือนเหล็กก้นเตาที่ช่างเขาไม่เอาแล้วเศษที่มันไปลงอยู่ในก้นสวะอันนั้น นี่เป็นอย่างนั้นเมื่อฟังไม่เข้าใจ เมื่อฟังไม่เข้าใจคนเทศก็ไม่มีอะไรจะเทศเป็นอย่างนั้น หาสิ่งที่จะเทศก็ไม่ค่อยจะมีหัวใจมันไม่เปิดมันปิดอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นจึงว่าการกระทำใจนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราไม่ใคร่ควรพินิจพิจารณา ให้วันคืนล่วงไปล่วงไปอยู่ทุกวันทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้เอาความกังวลตัวนั้นเข้ามาบังหน้า อย่างนี้ทำให้เวลาของเราเนิ่นช้าแก่การปฏิบัติเพราะฉะนั้นจะต้อง ฝึกหัดตัวเราถึงเวลาเท่านั้นจะต้องนั่งสมาธิกรรมฐานกำหนดเวลาเท่าไรก็ต้องนั่งได้ตามกำหนดอย่างนั้นอย่างนักบวชอย่างนี้ก็จำเป็นที่สุด พวกแม่จงแม่ชีก็เหมือนกันอย่าให้เวลาร่วงไปเปล่าๆร่วงไป ท่านเปรียบเหมือนในช่างหูกที่ทอไปเนี่ยมีแต่วันข้างหน้าสั้นเข้ามาชีวิตของเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็มีแต่วันสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปไม่รู้จะตายวันไหนเพราะฉะนั้นต้องพากันตั้งอกตั้งใจ พรรษาหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นสองพรรษาก็เป็นอย่างนั้นว่าก็ว่าหลวงตาด่านะ ว่าก็ต้องว่ากันเทศก็ต้องเทศเพื่อให้ดี ให้เป็นประโยชน์ขึ้นมา ไม่ได้เทศเพื่อหวังเงินฝังทองหวังลาภสกายะ กากะสการะอะไรต่างๆไม่ได้หวัง สิ่งเหล่านั้น เทศก็เป็นการที่ชักจูงเรื่องการภาวนาของเราหลวงตาก็เทศมันเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าบวชมาแก่ มานานเข้าเขาก็ว่าเป็นอาจารย์อาวุโสก็จำเป็นจะต้องแสดงไปอย่างนั้น ความทำทัศในกรณีแบบแผนตำรับตำราไม่ค่อย ได้ศึกษาเราเรียนเพราะฉะนั้นการเทศจะเอาไพเราะ สนอโสดจริงๆก็เป็นสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นจึงว่าการภาวนานี่นะนี่มันก็จะเข้ามาเดือนหนึ่งแล้ววันนี้ก็วันโกนปงหัวขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยเป็นอย่างนั้นเดือนหนึ่ง เราชั่งดูตัวเราที่เราทำภาวนาขึ้นมาตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วได้อะไรบ้าง มองดูตัวเรามองอยู่หัวใจเราอย่าไปได้มองโทษของคนอื่น มองอยู่ที่ตัวของเราเราภาวนาเป็นมั้งไหมจิตสงบวันไหนคืนไหนเวลาเท่าไหร่สงบลงไปอย่างนั้น ได้นานเท่าไหร่แล้วเกิดมีอะไรปรากฏมีนิมิตมีภาพมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏขึ้นในใจบ้าง แล้วทำใจให้เยือกเย็นบ้างอย่างนี้ก็ต้องชั่งทีนี้พิจารณาอยู่ ว่าเราก็ทำเป็นไปอย่างไรกำไรหรือขาดทุน ไม่ใช่สักแต่ว่าทำไปทำไปไม่รู้ได้รู้เสีย เป็นอย่างไรก็ไม่รู้เรื่องเลยอย่างนี้ก็แย่เหมือนกันการปฏิบัติของเรา อย่างนี้เรียกว่าเนิ่นช้า ตายก็ตายเปล่าๆนะ เพราะฉะนั้นต้องอุตส่าห์ขมักเขม้น การกระทำอันนี้เป็นกระทำที่ยาก แต่เมื่อเราตั้งอกตั้งใจลงไปจริงๆแล้วมันก็ไม่หนีความจริงได้ เพราะ มันขาดความภาคความเพียรความพยายามตัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ความอุตสาหะ นั่งให้นาน บริกรรมให้เร็วนึกให้เร็วอย่าให้ตัดต้องการให้ตัดอารมณ์อย่าเข้ามาสู่ใจของเรา ให้ใจของเราอยู่กับคำบริกรรมบทใดบทหนึ่งอยู่อย่างนั้นจะเป็นอรหังพุทโธอิติปิโสภควาหรืออรหัง สัมมา พุทโธ สังโฆ อันใดอันหนึ่งตาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทุกข์ทุกข์ก็ได้ เจ็บเจ็บอย่างนี้ก็ได้ อันใดอันหนึ่ง เนี่ยเราภาวนาก็ต้องสังเกตอย่างนั้น เราอย่างเรากำหนดจิตอยู่เฉยๆ เวลาเข้าภาวนาก็ชอบกำหนดจิตเฉยๆ นี่อย่างหนึ่ง อย่างนี้ที่มักเกิดถีนมิทะ ง่วงเหงาเหานอน ตัวเนี้ยนำเข้ามาเพราะอะไร เพราะความขี้เกียจของใจอยากไม่อยากคิดไม่อยากนึกไม่อยากการบริกรรม นั่นโกชะชะมันเข้ามาทับหัวใจ อัศมิ ความถือตัวถือตนว่าเราดีเราเก่งเราวิเศษเราวิโส ไม่ต้องการบริกรรมพิจารณาอะไรเลยกำหนดเข้าไปอย่างนั้น นั่น อันนี้ทับหัวใจเรา ทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า อย่างท่านพูดไว้ก็เคยพูดบ่อยๆอย่างจะเข้าฌานสมาบัติ ก็จำเป็นจะต้องเข้าไปตั้งแต่ปฐมฌาน ปฐมฌานก็ต้องมีวิตกวิจาร วิตกก็คืออะไรการระลึกถึงการบริกรรมนั่นเอง ก็ต้องการให้จิตมันมาเล่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้สักพักหนึ่งแล้วจึงค่อยๆทวนเข้าไป เมื่อทวนเข้าไปอย่างนั้น วิตกวิจาร พอเมื่อมันพอของมันเข้าไปแล้วก็ปีติความสบายของกาย ความสบายของใจที่ระลึกอยู่กับสิ่งนั้นอันเดียวใจไม่กระสับกระส่ายไปในอดีตอนาคตไม่กระสับส่ายไปหน้าไปหลัง ไม่ห่วงนู่นห่วงนี่คิดไปอย่างนั้นอย่างนี้ ใจระลึกอยู่ในคำบริกรรมอันเดียวอย่างนั้นเรียกว่าปีติเกิดขึ้นแล้ว ใจอย่างนั้นสบาย กายก็ทำให้กายก็สบาย กายก็เบาใจก็เบา เบายังไงนึกก็สบายคล่องแคล่วสะดวกไม่ขัดไม่คล่อง เป็นไปด้วยความเพลิดเพลินของใจอย่างนั้น นั่นแหละโยมไม่ทันไรเข้าไปก็ทับประงกแล้ว เป็นอย่างนั้นภาวนาไม่เป็น มันก็ต้องให้มันพิจารณาอย่าให้มันทับประงก ถ้าประงกว่ามันเสียมันไม่ได้เรื่อง เพราะฉะนั้นยังว่าต้องเทศ อย่างนี้เราจะกำหนดอยู่แต่ใจอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องแก้มัน ทีนี้ไม่ท้าตัวนั้นมันจะเข้ามา มันเริ่มเข้ามาอย่างนี้มันขาดความรู้สึกขาดสติ ขาดสัมปชัญญะ ไม่รู้ตัวเลยสมาธิเสียไม่ได้สมาธิ นี่เพราะฉะนั้นเรานั่ง ลงไปต้องบริกรรมอยู่อย่างนั้น ทีนี้ไม่ท้ามันจะดีพอข้าเหรอ หรือมาที่ไหน ไอ้ขี้เกียจมาจากไหน นั่นเอามันเข้าไปอย่างนั้นมันจะมาได้อย่างไร เมื่อเราถึงมันอย่างนั้น กำปั้นขวากำปั้นซ้ายใส่เข้าไปมันจะอยู่เหรอ มึงอยู่ได้เหรอ ขี้เกียจขี้คร้านง่วงเหงาเหานอน มันจะอยู่ได้อย่างไร นี่มันขี้เกียจนี่มันไม่เอาทำอะไรก็ไม่เอา กำหนดใจอย่างเดียวมันก็สับประงกค่าเดียวมันก็ไม่ได้เรื่องถึงว่าไม่ได้เรื่องสักที3 ปี 5 ปี 10 ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้น ภาวนาไม่เป็น นะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันต้องแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ไม่ได้ภาวนาไม่เป็น นี่เป็นอย่างนั้นว่ากันชัดๆว่ากันแน่ๆว่ากันโกงๆ ขวานผ่าเข้าไปเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราตั้งใจภาวนาต้องการบริกรรมสิ อย่าไปว่า ใครเทศ พระพุทธเจ้าก็บอกมาอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ของเราก็บอกมาอย่างนั้นท่านบอกไม่ผิดทางเป็นอย่างนั้น หลวงตาก็จำเขามาเพราะว่าไปตามเรื่องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเทศกันอย่างนี้ก็เพื่อการจะเน้นกันให้มันดีขึ้นมาแก้สิ่งที่ไม่ดีของเรา เพราะมันเป็นถีนมิทธะอย่างนั้นเราจำเป็นต้องแก้ ถ้าไม่แก้ก็ภาวนาไม่เป็นนี่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันแก้จนบริกรรมอยู่อย่างนั้นจนจิตมันแน่วแน่อยู่กับการบริกรรมอย่างนั้นเที่ยงกงจิกไม่ไปไหนเลย ใจผ่องแผ้วใสสะอาดสว่างปลอดโปร่งแจ่มใสกายก็เบาใจก็เบาเบาหมดเบาทุกชนิดนั่น จึงเป็นสมาธิอย่างนั้น ง่วงโงกง่วงเหงาเหานอนอะไรมันก็ไม่ตามเข้ามาไม่มีเลยในขณะนั้น ใจปลอดโปร่ง นี่อย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นสมาธิ นี่เข้าไปก็สับประงกสองทีก็สับประงกนึกขึ้นมาก็ตั้งขึ้นมาอีกก็สับประงกอีกแล้วกันแล้วกันใช้ไม่ได้เลยนกยางมันจะจิกปลาท่าเดียวมันก็ไม่ไหว เพราะนั้นเราต้องแก้สิ่งเหล่านี้ให้มันหาย เมื่อแก้สิ่งเหล่านี้หายแล้ว ใจเป็นปกติแล้วก็ต้องน้อมเข้ามาพิจารณา พิจารณา ว่าอย่างทุกครั้งที่เราทำไปทำไมเป็นอย่างนั้น เมื่อมันก็ทำอย่างนี้แล้วทำไมไม่เป็น นี่ ทำไมไม่เป็น มันเป็นเพราะเหตุอะไร เราต้องไข้ควรพิจารณา อ๋อเราได้กระทำอย่างนี้มันถีนมิทธะจึงไม่ครอบงำความสับสนก็ไม่มีใจก็ปลอดโปร่งใจก็เป็นสมาธิแช่มชื่น นี่ มันก็ได้กำลัง เมื่อได้กำลังอย่างนั้นก็ต้องทำอย่างนั้นเวลาเข้าบ้านต้นก็ต้องเอาอย่างนั้น เอาลงไปอย่างนั้นให้มันเข้าอย่างนั้น เมื่อเข้าอย่างนั้นใจมันเป็นสมาธิได้แล้วเราก็ต้องพิจารณา พิจารณาลงไป สิ่งใดมันเพลิดเพลินโลกสงสาร เคยเสวย อยู่กับโลกสงสารอะไรมันเพลิดเพลินเพลิดเพลินตรงไหน นี่ก็ต้องเอาสิ่งเหล่านั้น มาพิจารณามาไข้ควร ดูผมเราสิมันเคยดำทีนี้ทำไมมันงอกมันขาว เนี่ย แล้วมันจริงไหม นี่มันก็ต้องดูอย่างนั้นพิจารณาลงไป เนี่ยอย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญาใครควรพินิจพิจารณา ไม่ใช่ดูแต่ผม แล้วใครเป็นคนไม่ว่าผม ว่าผมมันงอก ผมมันขาวผมมันดำ ผมมันล้าน หัวมันล้าน นี่ใครว่า ไอ้ตัวว่าตัวนี้มันจริงหรือเปล่าไอ้ธรรมชาติอันนั้นอยู่ที่อย่างนั้น นี่ ไอ้ตัวว่านี่มันจริงไหมเนี่ย ฟังตรงนี้ฟังเข้าใจ ฟังเข้าใจแล้วมันรู้จักง่ายๆ เมื่อใจสงบ ลงไปอย่างนั้น เมื่อใจสงบลงไปอย่างนั้นคิดออกไปอย่างนั้น ความคิดนั้นจริงเปล่า มองดูให้มันชัดสิ ใจที่มันสงบ กับที่ความคิดเกิดขึ้นมันต่างกันแน่ นี่อย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญา ค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนี้ <coughs> เมื่อค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนั้นแล้ว เมื่อเห็นความจริง เมื่อเห็นความจริงแล้ว ใจนั้นมันก็ปล่อยวาง วาง สังขารธรรมที่ในใจของเรา วางทั้งกายทั้งสังขารของใจ นั่น เมื่อวางอย่างนั้นยังมีอะไรตั้งอยู่ ที่ปรากฏอยู่กับ ตัวเรา ที่มีความรู้สึกตัวนั้นเป็นความรู้สึกชนิดไหน เราก็ต้องสังเกต ท่านจึงว่าธรรมฐีติ ธรรมฐีติ ธรรมฐีติก็ถึงหมายถึงความสงบนั่นเอง ธรรมอันนั้นเป็นธรรมอันสงบ ธรรมอันเยือกเย็น เต็มไปด้วยความตื่นตัวผ่องใสปลอดโปร่งอย่างนั้น นี่ จึงเรียกว่าปัญญา สิ่งอันใดจะเข้ามาก็สามารถจะทัน หักห้าม ตัดฟันบันทอนลงไปทุกขณะ ไม่ให้เข้ามาแทรกในหัวใจของเรา เมื่อไม่ แทรกในหัวใจของเราแล้ว ใจเราก็ไม่เดือดร้อนใจเราก็ไม่ขุ่นมัว ใจเราก็มีแต่ความผ่องใส เป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นการภาวนาก็ต้องการ มุ่งมา่ปรารถนาจุดตัวนี้ให้เกิดปัญญา เกิดปัญญาก็ต้องอาศัยการค้นคว้าพินิจพิจารณา ในระยะบั้นต้นมันก็จำเป็นจะต้องเพลิดเพลินไปอย่างนั้นในขณะพิจารณา เหมือนการบริกรรมก็เหมือนกันอย่างนั้นเมื่อขณะที่บริกรรมเพลินอยู่อย่างนั้น ใจยังไม่วางอุเบกขามันก็เพลินกับการว่าคล่องแคล่วสะดวกสบายอย่างนั้น นั่น ใจสบาย ความเจ็บความปวดความเมื่อยเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บหน้าเจ็บหลังไม่มีเลย ใจเพลินอย่างนั้นนั่นท่านเรียกว่าปีติเกิดขึ้นแล้ว นั่นการภาวนาต้องให้มันมีปีติถ้าไม่มีปีติมันก็ไม่เพลิดเพลิน ทำลงไปก็ขี้เกียจขี้คร้านวันหนึ่งก็ไม่ได้2 วันก็ไม่ได้5 วันก็ไม่ได้10 วันก็ไม่ได้นี่มันปาเข้ามาเดือนยังไม่ได้สักทีความสงบ แล้วมันวุ่นอะไรหามันไม่ได้หัววันนี้ก็โกนออกหมด มักเงกกำปั้นใส่เข้าไปมึงขี้เกียจท่าภาวนาก็ไม่เป็นกินข้าวเสียข้าว ด่ามันเข้าไปอย่างนั้น ให้มันอย่าให้มันเพลิน นั่งภาวนามากๆทำสมาธิให้เก่งๆเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ จะรู้จะฉลาดขึ้นเองนี่เป็นอย่างนั้น เอาแต่ความมักง่ายจะทำอะไรก็ทำ มันก็ไม่เกิดสักที ใจก็ไม่เป็นสมาธิ มีแต่เดือดร้อน วุ่นวาย เพ่งออกไปนอกท่าเดียวนี่มันก็เลยวุ่นวายขัดข้อง ไม่เกิดความสงบ บวชเข้ามา ก็สักแต่ว่ากายเข้ามาบวชเท่านั้น ใจไม่ได้บวชสักทีใจวุ่นวายกระสับกระส่ายดิ้นรนกระวนกระวายไปนั้นอันนี้มีแต่ความล่าเริงความสนุกสนาน อย่างนี้ขาดทุน ใจเศร้าหมอง ใจเป็นอกุศลจิตทับใจของเราอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องแก้ เมื่อใจของเราสงบแล้วต้องพิจารณาเหล่านี้แหละความมันเพลิดมันเพลินมันเพลินเพราะอะไรไหนเพลินอะไร ค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไป ใครควรลงไปให้มากๆอย่าได้ท้อถอย พิจารณาท่าเดียวค้นลงไป การค้นคว้าก็ต้องมีอัญญะมันยัง รู้จักประมาณการค้นคว้า เมื่อค้นไปค้นไปจิตมันกำเริบมีเรื่องราวเข้ามามากมาย เรื่องนั้นยังไม่ทันเสร็จเรื่องนี้เข้ามาไปเพลินเรื่องนั้นอีกเรื่องนั้นยังไม่ทันเสร็จเอาเรื่องนั้นเข้ามาอีกแล้วอย่างนี้ใช้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา ลักษณะของปัญญาจับเรื่องใดก็ต้องอยู่เรื่องนั้น ไม่มีไปในที่ไหนไม่มีสิ่งอื่นเข้ามาแทรกแซงในขณะที่พิจารณาอย่างนั้น เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วนั่นแหละจะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง จะเป็นไปเพื่อความรู้ ชัด นี่ จะเป็นไปเพื่อความสงบ นี่ เพราะฉะนั้นปัญญา จึงว่าเป็นสิ่งสำคัญ อย่างพระบรรยายเมื่อกี้ว่าเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทบังนั่น พึงรู้เห็น ปัญจขันธ์อันตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาแน่ สิ่งอดีตอนาคต ที่ละเอียดที่ใกล้ที่ไกล ว่าหมดแสดงสวดเมื่อกี้ นั่นก็หมายลงสุดท้ายก็ว่าเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตบัง พึงรู้เห็นด้วยปัญญาอันตามความเป็นจริงของปัญจขันธ์ นี่เป็นอย่างนั้น เราก็มีตัวมีตนเราก็ต้องพิจารณาตัวเรามีแข้งมีขา พิจารณาลงไปขาทำไมมันเจ็บขาทำไมมันปวด เอวทำไมมีเอวก็เจ็บมีปวด มีเจ็บในหูเจ็บในตาเจ็บในจมูกเจ็บไปสารพังร่างกาย ลำไส้เล็กลำไส้หน่อย บางคนเป็นนิ่วในดีก็มีเจ็บปวดอย่างนี้ต้องพิจารณาให้มันรอบลงไปค้นลงไปให้มากให้ไม้ เมื่อค้นลงไปอย่างนั้นใจก็ยิ่งเพลิดยิ่งเพลิน ยิ่งสนุกสนานนั่งอยู่ก็ไม่อยากจะลุกพิจารณาอย่างนี้เพลินอยู่อย่างนี้นั่นแหละ เมื่อพิจารณาพอแล้ว มันก็เห็นความจริง เห็นความจริงก็ถีติธรรมอย่างว่านั่นแหละธรรมถีติ เมื่อพิจารณาพอลงไปแล้วก็ไม่เห็นโทษของการพิจารณานั่นเอง ตัวนั้นแหละ เห็นโทษตัวคิดตัวนึกตัวที่ปรุงที่แต่ง ตัวที่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เห็นที่ไหน เห็นทุกข์เหมือนกันก็ต้องเห็นตรงนี้ ไม่ใช่เห็นในกระดาษสมุทัยอย่างนั้นนิโรธอย่างนั้นมรรคอย่างนั้น นี่ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นั่นเป็นนั้นในนั่นมันอยู่ในใบลาน เห็นตัวเราก็ต้องเห็นใจที่คิดวุ่นคิดวาย คิดกระสับกระส่ายนั่นพิจารณาตัวนี้ลงไปไม่ให้มันกระสับกระส่ายไม่ให้มันเดือดร้อนไม่ให้มันวุ่นวาย เห็นแจ้งชัดอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยวาง ใจ ก็สงบ นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นยังว่า เมื่อภาวนาก็ต้องค้นคว้าให้มากๆอย่าได้ถอย โยมบางคนมาจากบ้าน มาพูดให้ฟัง ดีพอพวกโยมของเรา ว่าคติเท่าหน่อย มาภาวนาไม่กี่วันใจสงบพิจารณาร่างกายได้เลย เห็นหลุดออกมา เป็นท่อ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 นอย่างนี้ ก็เป็นดูสิแล้วเรามันเป็นคนหรือเป็นอะไร ทำไมภาวนาไม่ได้ อยู่วัดด้วยนะ เอาแต่ขี้เกียจ ไม่ได้อย่างเขาเขามันดีมาจากไหนมีแข้งมีขามีตีนมีมือ เราเป็นไงทำไม่ได้ ต้องสู้สิ ใจต้องนักสู้อย่าไปนักแพ้อยู่ตลอดเวลา เหมือนหมาจะกัดแล้วเขาจุกตูดอยู่เรื่อยเสร็จวิ่งเอะอะวิ่งหนีจุดตูดวิ่งหนีเสร็จ แพ้อยู่ทุกทีไม่ไหวแย่เลยนี่ต้องมีมานะ มีความภาคความเพียรเขาไม่เป็น เขาเป็นได้ เราก็ต้องเป็นได้ใจเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันมีแข้งมีขามีตีนมีมือ ท้อถอยทำไมต้องสู้ให้เต็มที่สินี่ นักเสียสละก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่าไปถอยมัน นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมีความภาคความเพียรเข้มแข็งเต็มที่แล้ว มันก็ต้องสงบให้เรามันจะหนีไปไหน ไม่3 วัน 7 วัน ท่านจึงบรรยายไว้ว่า บุคคลผู้พิจารณา3 วัน 7 วัน 15 วัน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 7 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 7 ปี อย่างต่ำได้สำเร็จอนาคามิตาเนี่ย ในแบบว่าไว้อย่างนั้นเป็นความจริงทีเดียวอันนี้เถียงไม่ได้แต่ทีนี้เราทำไม่เป็นเราไม่กระทำ มันก็ไม่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราก็ทำเขาแล้วมันก็ต้องเป็น แต่ทำให้เป็น หมายความมาทำสมาธิได้ก็ต้องใช้การค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างบรรยายเมื่อกี้นี่แหละถ้าเรานั่งแต่สมาธิจึ้มอยู่แต่สมาธิอันเดียวอย่างนั้นมันก็ไปไม่ไหว มันก็ได้แค่นั้นแต่ว่ายังดีกว่าไม่ได้ ตายไปอย่างนั้นบางทียังได้ไปพรหมโลกไม่ไปนรกเพราะใจเป็นสมาธิ ถ้าใจที่วุ่นวายเดือดร้อน คิดห่วงนู่นห่วงนี่ตายไปในขณะนั้นก็ไปนรก นี่เป็นอย่างนั้นต่างกันเพราะฉะนั้นอย่างเราเข้ามาเข้าวัดเข้าวาก็ความมุ่งมา่ปรารถนาจะอบรม ทำจิตทำใจของเราให้สงบระงับก็ต้องอาศัยความภาคความเพียร นี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นอย่าได้ท้อถอยนี่แหละ บรรยายธรรมะมาพระกิณกะขอให้โยมได้นำไปพินิจพิจารณา สิ่งอันใดที่ได้เป็นประโยชน์กับเราสิ่งนั้นควรน้อมไปพินิจพิจารณา แล้วก็ลองปฏิบัติดู ต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญจะเห็นความอัศจรรย์ในธรรมะคำสอนของพุทธเจ้า ว่าเป็นของจริงแท้เป็นของไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของหลอกลวงโลก ธรรมะพุทธเจ้าเมื่อใครปฏิบัติแล้วได้สงบจริงๆได้รับความรู้จริงๆนี่เป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญ นี่ก็เท่ากันกับว่า ได้ เทิดทูนพระพุทธศาสนาเมื่อเรารู้ธรรมะแล้วอย่างนั้นก็ได้นำไปพร่ำสอนบุคคลผู้อื่นที่ยังไม่เข้าใจ ให้ประพฤติปฏิบัติไปอย่างนั้นตามเราจนได้รับความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นจากเขา นี่เรียกว่าเทิดทูนชักจูงพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองถาวร วัฒนาการเนี่ยดังแสดงมาก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้